อืม ทุกคน แม่ตาบอกเลยว่ายังร่อยเลยน้ำพริกกุ้งเสียบอืม กินกับข้าวก็ร่อยนะพอนั่นนี่น่ะ อืม
วันนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะกันเลยค่ะ แม่ตาพารวยแม่ตาพากินนะคะ วันนี้นะคะเรามาลวกอะไรคะทุกคนนี่จ้า เส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ จากครัวไทยไทยทูยูค่ะทำง่ายมากทุกคนค่ะ มาดูกันเลยว่าทำยังไงนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็รอรอรอนะคะ ไม่เกินสิบนาทีค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะได้เส้นขนมจีนนะคะ ที่พร้อมทานนะคะ บอกเลยว่าเป็นเส้นขนมจีนสมุนไพรนะคะ สีที่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะนี่จ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า วันนี้เราก็กินกับแกงเขียวหวานนะคะ ทุกคนแล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามากินขนมจีนน้ำแกงเขียวหวานค่ะ วันนี้พอแกงเขียวหวานทุกคนนี่และโคตรน่ากินเลยทุกคนค่ะดูค่ะสิ นี่ วันนี้นะคะก็ฟักทองกับแกงเขียวหวานแล้วก็เส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ จากครัวไทยไทยไทยทูยูค่ะนี่น่ากินไหมคะทุกคนคะมาจารัดกันเลย แม่ตาพากินอีกแล้ววันนี้ นี่จ้า รัดแบบนี้เลยนะคะ โอ้ย ยั่วๆกันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เห็นคลิปตาตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกหน่อยนะ วันนี้ก็คือกินกับแกงเขียวหวานกินง่ายๆเลยค่ะ เส้นขนมจีนก็ไม่ได้ไปตลาดเราก็ทำเองได้เลยนะคะ ต้มแป๊บเดียวเองทุกคนทำแป๊บเดียวเอง โอ้ย จานน้ำเล่นๆนะ โอ้ย โอ้ยทุกคนนี่ อืม เส้นขนมจีนนึบมาก ทุกคนเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งที่เราเอามาทำเองอ่ะ มันนึบอ่ะ มันกินร่อยอ่ะทุกคน อืม อืม ทำไว้เป็นก้อนพอดีคำเลยเนี่ย อืม ทุกคน กินกับน้ำพริกกันค่ะทุกคนค่ะ น้ำพริกกุ้ง กุ้งเสียบนะคะ ทุกคน มาค่ะวันนี้ ฟักทองกับครัวไทยไทยไทยทูยูจริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ นี่ข้างในมีอะไรมั่งทุกคนด้วยนี่
นี่ทุกคนน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะโรยไปเลยกินกับ ขนมจีนน้ำแกงเขียวหวานค่ะ โอ้ยทุกคนและนี่กุ้งทั้งเพเลยอะว่าเพื่อกุ้งถึงกับเม็ดมะม่วงเม็ดยาหลวงกันทุกคน อืมนี่แม่ตาล้างมือแล้วนะทุกคนไม่ดราม่านะอืมน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะครัวไทยไทยไทยทูยูนะคะเราฝากทองกับที่นี่เลยวันเนี้ย อืม ให้นมจีนกันนุ่มมาก อืม อืมให้ขนมจีนนะ อืม ทุกคน แม่ตาบอกเลยว่ายังร่อยเลยน้ำพริกกุ้งเสียบอืม กินกับข้าวก็ร่อยนะพอหน้านี้น่ะ อืม เครื่องแน่นๆใบมะกรูด กุ้งเม็ดยาหลวง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะทุกคนแม่ตาเรียกเม็ดยาหลวง <laughs> อืม ฟินมากเลย อืม ข้อราดน้ำแกงเลย อืมก้อยเป็นก้อย ใครชอบกินน้ำเล่นๆเหมือนแม่ตามั้งคะถ้ากินนมจีนตามใจนมจีนได้แหละต้องต้องน้ำแกงเล่นๆมันถึงจะร่อยอืม โอ้ย ทุกคนเนอะ มือนี่ไงหงายอิ่มอยู่ที่บ้านเลยค่ะทุกคนคะใครที่อยากกินน้ำพริกกุ้งเสียบนะต้าแนะนำเลยว่าครัวไทยไทยไทยทูยูร่อยจริงๆค่ะเด็กเครื่องแน่นแหละซึ่งก็แบบกรุบใหญ่มากเลยนะพอดูดิ เนี่ยทุกคนกรุบใหญ่มากเลยเนี่ยตากินเยอะมากเลยนะก็อย่างด้วยแบบอืมตาชอบชอบที่ที่ชอบคือชอบใบมะกรูดเนี่ย กรอบมากทุกคนแล้วเพิ่งก็กุ้งเสียบก็คือแบบทุกคนเนี่ยกุ้งหังเพเลย ร่อยมาก อืม อิ่มค่ะ มือนี่คืออิ่ม ยั่วๆกันค่ะทุกคนมา อิ่มนี่แต่ละวันแต่ละมือบอกเลยว่ามีแต่ของกินนะคะ อืม ใครที่อยากกินอาหารแซ่บๆหน้าตาบอกเลยว่าครัวไทยไทยไทยทูยูอาณาจักรอาหารแซ่บค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบเส้นขนมจีนอบแห้งโอ้ยมีอาหารเยอะมากทุกคนค่ะ วันนี้ตาก็ฝากทองกับครัวไทยไทยไทยทูยูนะใครอยากกินนะคะ ทุกคนค่ะไปหาซื้อกันเลยจ้าตาบอกเลยว่ายัวมาก และอร่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะคะคอมเมนต์หน้าว่าชอบไหมน้ำแกงเขียวหวานหนุ่มจีนนี่ชอบกินน้ำแกงไรนะคะแม่ตาชอบทุกน้ำแกงเลยทุกคนค่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูหลายๆน้ำแกงนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ